สำหรับ คนเริ่มต้นแบบผมนะ ที่ยังไม่มีเครื่องจักรอะ
อืม อืม ทำแบบนี้
แบบนี้ก็ทำได้ครับ สำหรับคนอยู่บ้านก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
ทำไปใช้เอง
สวัสดีครับผมอ๋อนะครับกับช่องอ๋อแกนิคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูดินนะครับ วันนี้ผมมาที่สวนของน้องลินะครับโกโบรินะครับ น้องลิก็จะทำดินถุงขายนะ ก็เดี๋ยววันนี้ของเราก็จะมาดูว่าวิธีการปรุงดิน ถ้าเกิดว่าทำเองที่บ้านเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ วิธีการง่ายๆนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผลผลิตจากที่ดินของน้องลิเขาทำมานะครับ อันนี้ก็มีปลูกผักขายด้วยนะ ปลูกผักสลัดขายด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็มาหาน้องลีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการในการทำดินกันว่าทำยังไงนะครับ
ครับ
นี่ ไอ้กองนี่คือกองอะไร
ก็ อันนี้คือกอง เรากองไว้เป็นชั้นๆเลย
อ๋อ
คือวัตถุดิบแล้วก็นำมากองไว้เป็นชั้นๆๆ
อืมก็
จริงๆการทำคนเดียวมันทำได้ครับแต่ต้อง ค่อยๆทำไปอันนี้เราอาจจะกองวันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาเค้าผสม ก็ได้ตัวนี้มา แล้วก็มากองหมักไว้อีก
อืม
ครับ
ครับ แล้วก็ อันนี้คือกอง
วัตถุดิบ
วัตถุดิบทั้งหมด
วัตถุดิบทั้งหมดที่เรากองไว้
อ๋อ มีกี่ตัวบ้างเนี่ย
ก็ มันจะมีมีดิน
ครับ
มีขี้เถ้าแกบ อันนี้เป็นขี้เป็ดแต่ว่าเป็นขี้เป็ดแบบ
ขี้เป็ด
ผงเลยครับ
ครับ
เป็นผงมันจะน่าใช้กว่า
อือฮึ
อันนี้เป็นขี้วัวนม
ต้องเป็นวัวนมด้วยเหรอ
ก็วัวนมเขาจะไม่มีหญ้า
อ๋อ
ส่วนใหญ่ลูกค้า ดินที่ซื้อดินถุงเขาบอกว่า เขากลัวหญ้าแต่เราก็เลือก
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัวทั่วไปนี่คือมันจะมีเม็ดเม็ดเม็ดหญ้าใช่ไหม
วัวไร่ทุ่งอะครับมันจะเป็นเม็ดหญ้าเยอะใช่
พอเอามาใส่ดินปุ๊บมันก็จะมี อ่า พวกเม็ดหญ้าอยู่ในดิน
หญ้าพวกหญ้า หญ้าที่แบบไม่ต้องการอะ
อ๋อเวลา
เป็นผักเสี้ยนหนามอะไรพวกนี้
อืม
จะมีอยู่ในในวัวไร่ทุ่งแต่เราเลือก
อืม
วัวนมเพราะว่ามันจะไม่มีหญ้าแล้วสารอาหารเขาเยอะกว่า
อืม อืม
ครับแล้วก็มี อันนี้เป็นขุยมะพร้าว
ครับ
อันนี้เป็นกาบมะพร้าวสับ
อือฮึ แล้วก็อันนี้
พวกนี้ก็จะ ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น
อ๋อ
จะน้ำเขาจะไม่คายได้ง่ายน้ำเขาจะอยู่ในตัวนี้ ตัวมะพร้าวสับ
ครับ
ขุยมะพร้าวแล้วก็ตัวหลังนี่เป็นใบก้ามปู
อืม
ครับ
มีกี่อย่างเนี่ย เจ็ดอย่าง
เจ็ดอย่างครับ
ก็คือวิธีการทำนี่คือทำ ทำยังไง เอามาคลุกเคล้าหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยเหรอฮะ
เอ่อมันจะมีขี้เถ้า ขี้เถ้าสองส่วน ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน มะพร้าวสับหนึ่งส่วน แล้วก็เป็นหน้าดิน หน้าดินสองส่วน ของเราจะเป็นหน้าดินเยอะหน่อยนึง
อืม หน้าดินจะเยอะหน่อยนึง
ครับจะจะเห็นดินเยอะนิดนึง
อันนี้ของเรา อ๋อ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่ดินกัน แต่ถ้าไม่มีดินมันดู
ไม่ใช่ดิน
ดูไม่เป็นดินนะครับใช่ใช่
<laughs>
แล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ครับนี้ ประมาณนี้ครับ
อืม อันนี้คือของเรามาคลุกแล้วเหรอไม่
อันนี้คือคลุกจากจากกองนู้นคลุกมาเป็นกองนี้
ตอนนี้ของเราก็จะเอาไอ้พวกวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
เอามากองเป็นชั้น
กองเป็นชั้นเลย
พอกองเป็นชั้นเสร็จปุ๊บทิ้งไว้ไหมหรือว่าสามารถอันนี้คือกองให้ให้เตรียมเฉย
ก็ มันสามารถคลุกเคล้าได้เลยแล้วก็
ๆอ๋อ
กองทิ้งไว้อย่างนั้นได้เลยหรือไม่เราไม่เราไม่มีเวลาเราก็กองเขาทิ้งไว้อย่างนี้พอเรามีเวลาเช้าหรือเย็นเราก็มาเคล้าเขาอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ไม่จำเป็นจะต้องแบบทีเดียววันเดียวเสร็จอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวขอลองดู
อย่างเงี้ยผมเช้าเช้าผมก็ ทำงานผัก
อ่าฮะ
พอแดดร้อนๆผมก็มาเข้ามาทำพรุ่งนี้
อืม
เย็นก็ออกไปทำผัก
อืม
<laughs> สู้แดดไม่ไหว วิธีการเคล้าเราก็จะเคล้าอย่างนี้
อันนี้ไม่ต้องใช้เป็นจอบเหรอหรือว่าต้อง
เออถ้าจอบจะหนักแรงครับแต่ถ้าเป็นจอบง่ามนี่จะเบาแรง เดี๋ยว
อืมไม่เคยใช้
ให้ทดลองก็ได้ <laughs> คือมันจะมีหลายแบบ
ไอ้ตัวจอบเนี่ยเหรอ
อันนั้นน่ะ เป็นจอบโบราณเลย
เนี่ยนะ
คนสมสมัยเนี้ยเขาจะเป็นรถไถหมดแล้ว
อือฮึ
แต่อันเนี้ยคือรถไถสมัยโบราณก็คือสวนลุ่มที่เขาน้ำท่วมใช่ไหมถึงเวลาน้ำเขาจะลดรถไถเข้าไม่ได้ เขาจะใช้จอบตัวเนี้ย ขุดดินขึ้นมาเป็นลูกๆเป็นก้อนๆแล้วก็ตากไว้
อืม
สำหรับปลูกผักปลูกพืชผล
อืม
ก็คือแทนรถไถเลยแหละ
อันนี้ก็คืออย่างนี้มาเลยลากลากมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ต้องตัดตรง
ตัดตรง
ตัดตรงหมายถึง ตัดลงมาอย่างนี้ มันเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้ว
อืม
ในการผสมมือครับ
อ่า
แล้วก็สม่ำเสมอที่สุด
แต่แต่ก็ใช้จอบได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้เหมือนกันครับ
อืมแต่อันนั้นจะเบาแรงกว่าหน่อย
นี่จะเบาแรงกว่า สำหรับ คนเริ่มต้นแบบผมนะ ที่ยังไม่มีเครื่องจักรอะ
อืม อืมทำแบบนี้
แบบนี้ก็ทำได้ครับ สำหรับคนอยู่บ้านก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
ทำไว้ใช้เอง
ก็ถ้าเกิดว่าของใครอยู่บ้านก็สามารถซื้อพวกอุปกรณ์อย่างเช่นพวกขุยมะพร้าวเขาก็มีเป็นกระสอบขายถูกไหม
ใช่ครับเป็นกระสอบอยู่แล้ว
เอ่อแล้วก็พวก อะไรอะวัตถุดิบดินต่างๆอาจจะเป็นหาหน้าดินแถวบ้านก็น่าจะใช้ได้
ใช่ครับ
แล้วมากองกองทิ้งไว้อย่างนี้ก็คือ
เขาก็จะเป็นชั้น
อ๋อชั้นแรกเป็นอะไรนะ
ๆเป็นขี้เถ้าครับ
อ่าขี้เถ้ากี่ส่วน
ขี้เถ้าสองส่วน
อ่าต่อมาเป็น
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน กับมะพร้าวสับหนึ่งส่วน
อ่าฮะ
แล้วก็เป็น มูลเป็ดกับมูลวัวนม
อือฮึ
หนึ่งส่วน
ครับ
แล้วก็เป็นหน้าดินหนึ่งส่วน
อืมหน้าดินอยู่ข้างบนเลย โอเค นี่นะครับก็จะเห็นเป็นชั้นๆได้เลยว่ามัน
ใช่ครับ
ลิลิลิทำเป็นชั้นอยู่แล้วเวลาผสมก็จะง่ายนะครับ
ใช่
นี่
ที่บอกว่าทำไมต้องตัดตรง
อ่าฮะ
เพราะว่าวัตถุดิบที่เรากองไปมันจะมาเสมอกันหมด ถ้าเราทำเองไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าทำขาย
อืม
ถ้าแต่ละถุงวัตถุดิบไม่เสมอกัน จะมีข้อแตกต่างแล้ว
อ๋อ อ่าอ่า
ทำไมเอ้าถุงนี้ไอ้นั่นเยอะไอ้นี่น้อยอะไรเงี้ยทั้งๆที่เป็นแบรนด์เดียวกัน ครับ
อืม
ของเรามันต้องมีความสม่ำเสมอนิดนึง
อืมวิธีทำอย่างนี้ก็ทำให้มันสม่ำเสมอ
ใช่
แล้วอย่างนี้เราต้องหมักอะไรอีกเพิ่มไหม
ก็ถ้ามีเวลาเราก็กอง หมักทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เหมือนหมักทิ้งไว้แล้วแต่ส่วนใหญ่วัตถุดิบที่เราเอามาเนี่ย เขาไม่ค่อยไม่ค่อยใหม่ผมจะเลือก วัตถุดิบเก่า
อือฮึเพราะว่า
เพราะว่าการที่เขาเก่าเขาผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้วจะไม่เกิดความร้อนแต่ถ้าเป็นใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลย เขาจะมาเริ่มกระบวนการใหม่ มันจะร้อนมากในกองดินเราแต่นี่ถ้าจะไม่มีความร้อน
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเลือก ไม่ได้เลือกคือ มียังไงก็ใช้อย่างนั้นแต่ว่า พอถึงเวลาปุ๊บ มันมาเริ่มต้นใหม่
อืม
เขาร้อนในกองแบบร้อนมากเลย
เออเหมือนเคยเห็นว่าเอาไข่ไปใส่
ใช่
แล้วมันเป็นไข่ต้มเลย
ครับอันนั้นคือวัตถุดิบใหม่ทุกอย่าง มันจะเริ่มกระบวนการใหม่แล้วเราจะเสียเวลาจากตรงนั้นเราต้องมากองทิ้งไว้ฝ่าเขาจะเย็น เรียบร้อยจะประมาณนี้ครับ
อืม อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนทำเองที่บ้านเวลาซื้อขี้วัว มาก็ก็ไม่น่าจะต้องซีเรียสปะว่ามันจะมีเมล็ดหญ้าหรือเปล่า
จริงๆ จริงๆมันใช้ได้หมดนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้เราเรา
เราทำขาย
เราขายเราก็
<laughs> เราก็เลยต้องเลือก
เลือกที่ดีให้ลูกค้าใช่ไหม
อ่า
อย่างขี้วัวขี้วัวผมก็มีขี้วัวไร่ทุ่งอ่ะแต่กองไว้ตรงนู้น
ฮะ
คือเอาไปหมักไว้
อืม โอเค
เพราะว่าไร่ทุ่งเรา เรามีเองโกยมาใช้เอง
อืม
แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ได้ใส่เข้าไปในดินครับ
ครับ
เก็บไว้ใช้ในผักของเราเอง
อืม อ๋อลี่ตอนนี้เป็น Young Smart Farmer นะฮะ
ใช่ครับ ของจังหวัดนครปฐม
ของจังหวัดนครปฐม
ก็ ยัง Smart Farmer ให้ความรู้ มีเครือข่ายมีความรู้แบบ อะไรที่ไม่รู้เนี้ยเราไปเจอคนที่รู้เราถามเขาได้อะไรอย่างนี้
อืม
เหมือนเป็นเครือข่ายของจังหวัด เกี่ยวกับเกษตร เกษตรกรรุ่นใหม่
ครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay.
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงสวนของลูกค้านะครับ วันนี้ลิก็จะเอาดินกระสอบนะครับ มาส่งให้ก็ประมาณ สามสิบ กระสอบนะครับ สามสิบ กระสอบ หนึ่ง ตันนะครับ มาวันนี้เห็นว่าเอามาส่ง หนึ่ง ตันนะ ตอนนี้ก็ไปนู่นละ
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night.
ครับผมตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ในการไปส่งดินนะ วันนี้ลี่ก็ไปส่งดินมา สามสิบ กระสอบนะให้กับลูกค้านะครับ ประมาณ หนึ่ง ตันก็อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละแถวๆนครปฐมนี่นะฮะใกล้ๆบ้าน ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนใครอยากจะทำเองก็สามารถทำเองได้เหมือนกันนะครับ วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ และเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ไหนวะ
เอ้เฮ้ยคุณอ๋อยกแปดเลยก็ได้นะ
หากาแฟกิน